เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FCMOBILE นะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมาดูในตำแหน่ง LW กันบ้างนะครับว่าตัวไหนเนี่ยที่เล่นได้นะแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับแถมเนี่ยถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนนักเตะเนี่ยนะครับมันยังสามารถขายได้ด้วยนะซึ่งนะครับตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนแล้วนะอยากเปลี่ยน ซี อาร์ เซเว่น นะครับ ก็ยังขายไม่ออกอยู่เลยนะทุกคนนะก็ตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนนะที่ทำการขายนะครับซึ่งถามว่ามันไม่ดีเหรอมันไม่เก่งเหรอนะครับผมอยากเปลี่ยนนะฮะไปเป็นร่างใหญ่ทุกคนนะนี่อยากเปลี่ยนไปเป็นร่างนี้ครับโอ้ย ถามว่ามีตังค์ไหมไม่มี <laughs> ไม่มีนะครับแต่เดี๋ยวถ้าขายได้ก็คงเก็บมาซื้อเม็ดแดงเล่นนะครับอืมซึ่ง ร่างนี้เก่งมากนะครับอ่ะ สำหรับ LW เนาะนะครับก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มากันได้นะว่าบางทีนะครับมีนักเตะที่เพื่อนๆคิดว่าตัวนี้ดีพี่อาจจะอยากให้ซื้อมาลองเล่นมาลองรีวิวนะครับหรืออยากให้รีวิวตัวไหนเนี่ยก็ถ้าผมนะสามารถทำได้เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะสำหรับตำแหน่ง LW นะครับ LW ตัวแรกนะครับผมซึ่งเข้ามาเนี่ยราคาแพงเลยนะ เอ็มบัปเป้เก้าสิบแปดครับน่าจะเป็นปีกซ้ายตัวเดียวนะตอนนี้ที่เก้าสิบแปดนะครับซึ่ง ซื้อตอนนี้ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะตัวนี้อาจจะเป็นนะครับ ยู ที โอ ที เอส ด้วยแล้วก็ตรงนี้พลังแฝงหายไปนะแข็งแกร่งกับเลี้ยงเร็วนะครับฉะนั้นเม็ดร่างนี้ ยังไม่แนะนำให้ซื้อนะนอกจากว่าคุณจะมีตังค์เยอะเป็นสุลต่านนะครับซื้อได้เม็ดแดงไปเลยไปเล่นกันเนี่ยแปดร้อยกว่า เอ็ม นะครับหรือจะตีบวกก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่แลกเปลี่ยนนักเตะนะครับเป็นตัวซื้อขายไม่ได้มาเนี่ยจะเอามาลองเล่นก็ได้นะเพื่อนๆนะถือว่าไม่แย่นะครับเอามาเล่นได้แต่ถามว่าซื้อราคานี้มาเล่นผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับอ่ะต่อมาอองลีครับผมตัวนี้ราคาลงแล้วนะตั้งแต่เอ็มบัปเป้เข้านะครับตัวนี้ น่าสนใจมากเพื่อนๆแต่นะครับมีแต่ด้วยนะ ใครที่งบไม่ถึงก็อาจจะดูเป็นแนวทางไว้ได้นะ เผื่อว่าเราไปซื้อตัวอื่นนะครับถ้าเกิดใครที่มีมัดเคตีเนี่ยก็จะเอามัดเคตีได้เท้าสี่กับห้าแต่บอกเลยว่าอองลีสี่ห้าเนี่ยไม่มีผลนะครับยิงดีมากนะครับแล้วก็ถ้าอัพเม็ดแดงนะครับสามารถเล่นตำแหน่งกองหน้าได้หรือตำแหน่งปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู ก็ได้ด้วยนะครับซึ่งตัวเนี้ย ผมเองก็อยากได้เหมือนกันนะอยากเอาไปลองยืน อาร์ ดับเบิลยู นะครับมันจะจีขนาดไหนเนาะนะครับ ฝีเท้าเนี่ยถือว่าดีเลยนะนะครับ เร่งความเร็วหนึ่งร้อยสี่นะการวิ่งหนึ่งร้อยห้านะครับถือว่าเป็นตัวที่วิ่งดีแล้วก็ตอกดีมากทุกคนใครที่ชอบเล่นสายตอกนะครับโอ้โหบอกเลยว่าหลุดปีดปาร์ตเลยตัวเนี้ยดีจัดเลยนะเม็ดแดงอยู่ที่เท่าไหร่ครับเม็ดแดงอยู่สองร้อยหกสิบนะครับเฮ้ย ไม่แพงนะสองร้อยหกสิบถูกนะครับ ถูกของผมหมายถึงที่นี้คือตอนนั้นผมซื้อชิโนร่านะครับผมซื้อชิโนร่าแดงมาประมาณสองร้อยหกสิบเห็นไหมเนี่ยพอเป็นเม็ดแดงเหมือนกันนะราคาห่างกันไม่มากนะครับห่างประมาณ อ่า ยี่สิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม อืมแต่พอเป็นเม็ดขาวนี่ก็ห่างกันอยู่เยอะเหมือนกันนะนะครับตัวนี้ดีนะครับส่วนชิโนร่าถามว่าดีไหมตัวนี้ผมซื้อมาเล่นหลังจาก ปีกล่าสุดของผมเนาะเป็นชิโนร่า เร็วอาจจะไม่เท่าอองลีนะครับแต่บอกเลยว่าตัวนี้เล่นง่าย เล่นง่ายสมคำล่ำลือเลยนะครับมีเหนือชั้นเลี้ยงเร็วเนาะแล้วก็ playmaker นะครับจ่ายบอลก็ดีนะถ้าใครที่ชอบเล่นนะครับหน้าสามเล่น holding เอย attack เอยเนี่ย ตัวเนี้ย ดีตรงที่เปิดแม่นนะครับลากๆไปเปิดปุ๊บเข้าหัวหม่งได้เลยนะครับอย่างผมเล่น ซี อาร์ เซเว่น หรือ อาร์ ไนน์ เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าชอบเลยตัวนี้วิ่งมากับสุดเส้นนะเปิดเข้ามานะครับโอกาสทำประตูเนี่ยค่อนข้างสูงนะอาจจะไม่ได้หม่งดีเท่าเมื่อก่อนนะครับแต่ดีแล้วก็สามารถวิ่งเข้ามาตอกมาตอกถือว่าเร็วไหม ก็เร็วแหละแต่ถ้าเทียบกับอองลีเอ็มบัปเป้ตัวนี้สู้ไม่ได้นะครับความเร็วเรื่องการต่อการวิ่งเนาะแต่ เนี่ยเร่งความเร็วร้อยหนึ่งนะครับการวิ่งเก้าสิบเก้าแต่บอกเลยว่าเลี้ยงบอลดีนะครับหักมายิงปั่นหายนะครับถ้าเกิดใครที่อยากได้สายแบบว่าไม่ต้องเร็วมากแต่แบบพิ้วจ่ายบอลได้ยิงคม สองเท้าตัวนี้เลยครับชิโนร่าเอ้ยไม่ใช่ชิโนร่าขอไปจิโนล่านะครับแนะนำเลยดีนะครับคุ้มราคาเลยเนี่ยอาจจะซื้อไปตีเองก็ได้นะหรือจะซื้อเม็ดแดงเล่นเลยก็ได้นะครับถ้าเล่นเนี่ยแนะนำว่าจัดเม็ดแดงหมดเลยนะตัวพวกปีกนะครับถ้าเป็นเม็ดม่วงอ่ะไม่สุดทุกคน ม่วงกับแดงต่างกันเยอะมากนะ นะครับ ถ้าเอาก็เอาเม็ดแดงไปเล่นเลยต่อไปโฟเดนครับผมโฟเดนนะครับโฟเดนเนี่ยอาจจะนะครับบางไปนิดนึงนะแต่ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้เป็นตัวที่เลี้ยงดีแต่ ข้อเสียคือบางครับแล้วราคาหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถามว่าเล่นได้ไหมใครที่เป็นแฟนแมนซีอ่ะแน่นอนเล่นได้แต่ถามว่าผมว่า ถ้าราคาเท่านี้นะครับ เอาไปเล่นปีก ไม่รู้นะต้องแล้วแต่คนเล่นจริงๆนะครับบางคนอาจจะเล่นแบบล็อกหลบเก่งเออนั้นนะ skill play สูงก็เอาไปเล่นได้แต่โดยส่วนตัวผมมองว่ามันบางไปนิดนึงทุกคนนะบางไปนิดนึงนะครับเบียดไม่ได้นะ เอ่อริเบอรี่นะครับริเบอรี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวพาร์ทที่ราคาไม่แพงนะแต่พอตีเม็ดแดงเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> นะครับตัวนี้ดีเหมือนกันนะเร็วนะครับริเบอรี่เนี่ยเร็วนะแต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือบางนะตัวบางนะครับเท้าห้าห้าด้วยนะ ถ้าเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเอาจิโนร่าผมเชียร์จิโนร่ามากกว่าแต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมปีกตำแหน่งปีกก็ถือว่า ดีนะครับถ้าเกิดเอาเน้นแบบว่าเลี้ยงแบบวิ่งไป วิ่งไปดุยๆคนเดียวเลยแล้วก็เปิดให้เพื่อนอะไรเงี้ยไม่ได้แบบวิ่งเบียดปะทะหรือว่าใช้ skill play แบบระยะประชิดนะครับเล่นได้สองตัวเนี้ยนะก็จะคล้ายๆกันแนวคล้ายๆกันแล้วแต่ว่าชอบตัวไหนเนาะนะครับต่อมาสไตล์คอปนะตัวนี้นะครับผมเองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเคยเจอนะแต่ไม่เคยเล่นเองนะครับ การวิ่งก็ไม่ได้เร็วมากนะเนี่ยก็ถามว่าเร็วไหมก็ได้แหละนะแต่ว่าหนึ่งร้อยกับเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆชอบไหม ถ้าใครชอบก็ไปจัดกันได้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยแบบหนึ่งนะทุกคน ต้องไปกดตรงนี้เนาะตังค์หมดนะไม่ใช่อะไรช่วงนี้นะหนึ่งร้อยสามสิบหกเนาะก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าผมว่าน่าจะซื้อได้นะใครที่จะซื้อเล่นนะครับช่วงวันศุกร์เนี่ย ก่อนวันเสาร์เนี่ยราคายังไม่ดีขึ้นเนาะมันจะไปดีช่วงวันเสาร์คืนวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยนะราคานักเตะน่าจะดีขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ผมให้ความเห็นว่ากลางๆนะแล้วแต่ชอบนะครับถ้าเก้าสิบหกนะตัวนี้ถามว่าดีไหมเอ็มบัปเป้นะครับบอกไว้ก่อนซื้อมาขายลำบากนะครับนี่เห็นไหมคนขายอยู่สองร้อยสิบเก้าคนคุณซื้อได้อยู่แล้วแหละนะครับ เร็วแน่นอนตัวนี้เร็วแน่นอนนะครับมีร่างกายแข็งแกร่งมีเหนือชั้นถ้าใครที่ไม่ติดนะใครที่ชอบแบบตัวเร็วๆแล้วไม่ติดว่าต้องเป็นร่างใหม่นะครับร่างนี้ยังเล่นได้อยู่นะครับยังเก่งอยู่นะ ถ้าเอาไปยืนในทีก็ได้แต่ว่าตัวมันจะ พอไปยืนในทีนะมันอาจจะต้องเบียดต้องมาถาดกับกองหลังตัวใหญ่ๆนิดนึงนะครับถ้าอยู่ปีกเนี่ยมันก็จะเจอกองหลังตัวเล็กซึ่งความเร็วมันกินขาดนะครับ ตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็เก่งนะถ้าอยากได้สองตัวนี้จิโนร่ากับเอ็มบัปเป้พี่เอาใครดีดูที่งบเรานะครับว่า ถ้าซื้อเอ็มบัปเป้มีงบเหลือไปจัดตัวอื่นก็ได้นะครับหรือว่าจะจีโนร่าก็ได้แต่ถ้าถามผมนะสายเร็วสายตอกยังไงก็เอ็มบัปเป้สายแบบว่าตัดเข้าในมายิงสายเปิดเนี่ยยังไงก็จีโนร่านะครับอืมก็ดีทั้งคู่นะต่อมานะครับตัวนี้ผมไม่เคยเล่นนะอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะว่าไม่เคยเล่นนะครับแต่ โดยส่วนตัวนะครับมันมี skill สามดาวผมเลยก็ อาจจะไปแนะนำตัวอื่นมากกว่านะครับพอดีจังหวะเนี่ยถามว่าเป็นปีก skill สามดาวเล่นได้ไหมบางจังหวะมันต้องมี lane change ไงทุกคนนะครับเผื่อที่แบบว่าเราลากมาแล้วถูกไหมเราต้องหยุดบอลนิดนึงแล้วก็ lane change เข้ามาเพื่อยิงอ่ะนะครับไอตัวพวกเนี้ยถ้าเป็นสามดาวอ่ะมันจะเล่นไม่ได้นะครับคือคุณต้องเล่นอย่างอื่นเอา เพื่อนๆเจอบ่อยไหมใน rank อ่ะแบบว่าวิ่งมาเลยนะแบบวิ่งได้บอลวิ่งมาเกือบจะสุด ประมาณเอ่อกรอบกรอบเขตโทษอ่ะเออแต่มันริมเส้นด้านนอกใช่ไหมนะครับวิ่งเลยไปนิดนึง แล้วก็หยุดอ่ะแล้วก็ lane change เข้ามานะครับมันก็จะอยู่ประมาณเส้นเอ่อกรอบจุดโทษอ่ะเออนะครับแล้วก็ปั่นนะฮะ ปั่นเกือบเกือบเต็มหลอดแดงอ่ะเออมันก็จะเข้าพอดีอะไรพวกเนี้ยพวกจิโนล่าอะไรพวกเนี้ยมันจะ องเรียมันจะตอบโจทย์นะซึ่งพอมันเป็นตัวสามดาวเนี่ยผมว่ามัน ทำตรงนี้ลำบากนะครับมันเล่นลำบากอืมสำหรับผมนะที่ผมเคยลองเล่นนะพวกสามดาว skill สามดาวผมก็เลยไม่ชอบนะครับต่อมาเก้าสิบหกครับผมคาวาสเตเลียนะครับตัวนี้ยังเล่นได้ไหมนะครับตัวนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ เก้าสิบสี่ เอ็ม นะยืนได้สองตำแหน่งเลยนะครับยืน อาร์ ดับเบิลยู ก็ได้ แอล ดับเบิลยู ก็ได้มีเลี้ยงเร็วนะครับนี่มียิงปั่นโค้งด้วยนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณเล่นแบบว่าสายวิ่งมานะครับแล้วหักแล้วหยุดแล้ว lane change เข้ามาหรือว่าอาจจะไม่เลนก็ได้วิ่งมาหยุดแล้วหักเข้ามานะครับปั่นโค้งเต็มหลอดยังไงก็โอกาสเข้าประตูสูงเพราะว่ามี skill ปั่นโค้งผมเจอบ่อยมากเลยนะ วิ่งมาสไตล์เนี่ยคือแบบไม่ได้วิ่งมาเปิดวิ่งไม่ได้วิ่งมาอะไรนะวิ่งมาหยุดหักเข้ามาแล้วก็ปั่นนะครับหรือไม่ก็ตัดเข้ามานิดนึงอ่ะแล้วก็ปั่นนะเพราะว่า มีปั่นโค้งกันในชั้นเนาะแล้วก็มีวิ่งเลี้ยงเร็วด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะสำหรับคาวาเตเลียดนะครับหรือใครจะเอาไปยืนขวาก็ได้เออนะฮะ ถ้าถามว่าระหว่างตัวนี้มันจะมีตัวหนึ่งซึ่งนะครับเป็น อ่าซอนนะถามว่าตัวไหนดีบอกเลยว่าพอๆกันแล้วแต่ชอบนะซอนก็ ราคาถูกด้วยนะ ตอนนี้เหลือ แปดสิบ กว่า เอ็ม เองนะ ซอนนี้เรียกว่าดีเลยนะครับ มีร่างกายแข็งแกร่งนะ มียิงปั่นโค้งนะครับ ซอนก็ได้ปั่นโค้งได้นะ มีส่งลูกไกลด้วย มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่เน้น โอ อาร์ สูงๆนะครับ บอกเลยว่าซอนเนี่ยดีเล่นจับยิงข้างหน้าได้ด้วย แล้วก็ค่าพลังงานเนี่ยโคตรเยอะโคตรคุ้มนะครับเนี่ยสี่ดาวครึ่งถ้า skill สี่นะครับ เรียกว่าตัวเนี้ยคือมันเสียอย่างเดียวเองนะ แค่เวลาต่อกับมันไม่ไกลตัวมากนะครับ แล้วก็เวลาเลี้ยงมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ถึงกันเร็วมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะชิงจังหวะได้เนาะ แล้วกองหลังที่ไม่ใช่กองหลังเร็วๆนะครับ ปีกซ้ายก็จะไปเจอขวา ถ้าเกิดคุณไม่เจอฟิมปงอ่ะ เออ นะฮะ คุณไปเจอพวกตัวอื่นอ่ะ ซึ่งมันไม่ได้เร็วมากอ่ะ คุณไปได้นะครับ อืม แล้วราคาเนี่ยถูกเลยนะ เออ นะครับ ครบเครื่องครบทุกอย่างนะครับ น่าเล่นมาก น่าจัดมาก ถ้าตำแหน่งซ้ายเนาะนะครับ ผมก็ค่อนข้างชอบซอนมากกว่าคาวาสแต่คาวาสก็เก่งนะครับ อ่ะ สองตัวนี้เพื่อนๆลองชั่งใจดูนะ จะเอาใครนะนะครับ ถ้าเกิดว่างบตามงบลงมาเนาะ ต่อมานานี่ครับผมนะ เด็กแมนยูก็ต้องไม่พลาดเลยครับตัวนี้เนาะ ข้อเสียอย่างเดียวครับ อาจจะยืนได้แค่ เจ็ดสิบ กว่านาที ถ้าเกิดคุณสายเลี้ยงสายแบบวิ่งสุดเส้นนะครับ มันจะหมดนะครับ อาจจะต้องหาตัวเปลี่ยนเนาะนะครับ แล้วก็ความเร็วอาจจะไม่สูงเท่าไหร่เนาะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกว่าราคา เจ็ดสิบ เอ็ม นะ ประมาณ หกสิบห้า เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ มีเลี้ยงเร็วนะ แต่ว่าเท้ามัน สี่ห้า เนาะ เล่นได้ครับ เล่นได้ เล่นอารมณ์แบบ เนี่ย จะเอาซอนก็ได้หรือตัวนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ อืม พอๆกัน ผมว่าอย่างนั้นนะ ต่อมาตัวนี้ไม่ไม่เคยเล่นนะครับ <laughs> ข้ามไปแล้วกันเนาะ ดี อาร์ ครับผม ดี อาร์ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จี๊ดนะ ดี อาร์ นี่แต่ว่าไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับ แต่ความเร็วสูงมาก หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้เกือบเกือบเก้าสิบนาทีนะครับ แล้วก็ยิงดีนะ ยิงดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเทียบกันยิงกันจริงๆอะระหว่างแบบถ้าซอนนะผมว่าซอนยิงดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้ได้เรื่องของความเร็วกว่าเนาะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้ก็จะราคาแรงกว่านิดนึงนะ เพราะเป็นการ์ดใหม่นะครับ ที โอ ที เอส เนาะนะครับ ก็ถือว่าใครที่เป็นแฟนริเวอร์นะ ก็น่าเล่นน่าจัดนะ เพราะมันจีจริงๆ เร็วจริงๆนะครับ ต่อมาอองรีร่างพามนะครับ โอ้โห ตัวนี้เนาะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ถามว่าซื้อไปเล่นดีไหมนะครับ อ่ะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณซื้อคิดจะเล่นเนี่ย เม็ดแดงขายไม่ออกแน่นอนนะครับ ถ้าซื้อเนี่ยอาจจะซื้อส้มไปเลยก็ได้นะครับ สุดเลย เนี่ยราคาร้อยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบอะนะครับ กับตัวเนี้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดอะเออ นะครับ คุณได้ตัวนี้เลยนะ ที่เป็นเม็ดส้ม ถามว่าตัวนี้ดีไหม ตัวนี้ยืน แอล ดับเบิลยู ได้ เอส ที ได้นะครับ แต่ยืนกว่าไม่ได้ ซึ่งสายเปิดนะ สายเล่นสายเปิดเนี่ย เล่นได้ เท้าสี่ห้านะครับ เท้าสี่ห้า มีเลี้ยงเร็วนะครับ อืม แล้วก็ยิงปั่นโค้งนะ ก็ยังดีนะ เมเนก็เล่นได้นะครับ เออ เมเนก็เล่นได้นะครับผม ก็ยังใช้ได้นะ แต่ถ้าซื้อเนี่ยผมว่าส้มไปเลยจบๆนะครับ เอ็มบัปเป้ร่างอื่นก็ไม่ค่อยแนะนำนะ แรดฟอร์ดนะครับ มาคัสแรดฟอร์ดตัวนี้นะครับ เม็ดแดง เจ็ดสิบกว่า เอ็ม เอง เจ็ดสิบกว่า เอ็ม เนี่ยผมว่าคุณไปเล่นนะครับ ซอนดีกว่า เพราะว่านะครับ ถ้า skill ดีแต่ว่ามันยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เท้ามันสามห้านะครับ ยิงยาก เนาะ กานาโชครับผมกานาโชเนี่ยนะเด็กผีนะครับเด็กแมนยูเนี่ยชอบเลย เก้าสิบ เอ็ม นะแต่ข้อเสียครับ skill เหมือนเดิมสามดาวนะนี่คือข้อเสียเลยนะแล้วก็ไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับแต่ความเร็วอะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นะก็อาจจะเป็นตัวสำรองอะไรเล่นแบบนี้ก็ได้เนาะนะครับมาดูนะเก้าสิบสี่กันบ้างเนาะเก้าสิบสี่นะครับอันนี้แฟนนอนน่าจะชอบแหละนะ แปดสิบ เอ็ม นะครับ ซึ่ง stat เป็นไงบ้างเนาะ stat ก็ถือว่า โดยรวมดูดีนะวิ่งเร็วนะครับเออวิ่งเร็วแต่เท้ามันสามสิบห้าไงนะครับถ้า มันอาจจะแบบมีจังหวะที่ยิงอ่ะยิงมันไม่คมมากนะถ้าเกิดมันไปเข้าซ้ายถูกไหมมันต้องเข้าขวานะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะที่เล่นได้ไหมนะครับ เล่นได้ไหมถ้าขยับราคาลงมาเนาะถ้าเกิดว่าที่พูดมามันสูงเกินไปนะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้นะครับสาย ที่เป็นสายเร็วนะสายเร็วก็จะมีนี่ตัวนี้เร็วเลยทุกคนนะ ถูกด้วยนะครับตัวนี้ถูกเลย สี่สิบเก้า เอ็ม นะนะครับสำหรับดูกูนะฮะ ดูกูเนี่ยหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสองเลยนะนะครับราคาไม่แรงมาก สี่สิบเก้า เอ็ม นะเม็ดแดงนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับแต่ตัวนี้มันยิงไม่ค่อยดีนะต้องบอกก่อนว่ายิงไม่ค่อยดีนะมันเลี้ยงดีนะครับเพราะว่าเท้าสามสิบห้าส่วนใหญ่จะสามสิบห้านะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ซานโชดีไหมซานโชนะครับซานโชไม่ได้เร็วนะ ซานโชจะค่อนข้างช้าด้วยนะครับอ่ะเม็ดแดงราคาก็ไม่แรงเนาะเนี่ยนะครับ skill ไม่ค่อยมีอะไรไส้ในนะไม่เร็วนะเป็นสายเรียกว่าอาจจะ skill นิดนึงนะ ต่อมานะครับ วินนี่ถ้าวินนี่ร่างนี้เหรอวินนี่ร่างนี้ วินนี่ร่างนี้มีเลี้ยงเร็วนะทุกคนนะความเร็วหนึ่งร้อยสามนะครับแต่ว่ามันเป็น ร่างเก้าสิบสี่นะเอออาจจะขยับไปตัวอื่นก็ดีนะหรือถ้าเกิดใครชอบอะข้อเสียนะครับมันบางแต่ว่ามันเร็วเร็วจริงนะวินนี่เร็วจริงนะครับ เท่าที่เคยเจอมานะ ส่วนนานี่นะครับนานี่ร่างนี้บ้างเนาะร่างนี้นะครับ เอ่อไม่เร็วมากอืมร่างนี้ไม่เร็วเท่าไหร่นะสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับถ้าเกิดปีกเนาะ แล้วก็นะครับนี่ตัวนี้นะตัวนี้ตอนนี้ราคาน่าจะถูกแหละใครที่แบบสายถูกเนี่ย เนี่ยเม็ดแดงอยู่ที่ยี่สิบล้านนะครับตัวนี้ดีตัวนี้เร็วเร็วจี๊ดเลยทุกคนนะครับมีเลี้ยงเร็วด้วยเนี่ยความเร็วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะ นะครับยืนได้ทีได้ด้วยนะครับถามว่าตัวนี้ดีไหมดีผมเคยใช้มาก่อนก่อนที่ก่อนที่จะขยับมาซอนนะตัวนี้งบถูกนะเนี่ย ยี่สิบ เอ็ม เองนะครับไม่มีคิดอะไรไม่ออก ยี่สิบ เอ็ม เม็ดแดงก็พอนะหรือถ้าชอบจริงๆเนี่ยอาจจะไปส้มก็ได้นะครับแต่ผมว่าแดงก็พอแล้วแหละ <laughs> แดงก็เล่นได้แล้วนะนะครับ ส่วนตัวอื่นนะตัวอื่นนะครับ ถ้าเอาถูกกว่านี้อีกก็จะมีถ้าเกิดว่าไม่เน้น โอ อาร์ นะเพิ่งทำทีมนะครับ นี่ครับเทนยี่สิบสองหรือยี่สิบเจ็ดนะฮะซอนร่างนี้ก็ได้ทุกคนนะครับ ร่างนี้ก็ได้นะก็ดูดิมีร่างกายแข็งแกร่งมีเลี้ยงเร็วนะครับแต่ว่าค่าพลังเนี่ยมันก็จะ drop ลงมาแต่แลกกับราคาถูกแล้วได้ไม่ส้มนะครับเทนเต็มก็ยังเล่นได้นะครับผมนะ อองลีตัวนี้ดีไหมนะครับอองลี <laughs> อยากเล่นอองลีจริงๆนะครับก็ เล่นได้เออถ้าเกิดว่างบงบเราน้อยเนี่ยงบประมาณเนี่ยนะครับงบไม่สูงเนี่ยก็เล่นได้นะอองลีนะครับก็ นะตาม เรียกว่าตาม โอ วี อาร์ แล้วกันนะครับแต่ว่ามันได้นี่ไงเกิดคนที่ทำทีมแบบยังมีงบไม่เยอะเนี่ยอ่ะยี่สิบสองล้านเนี่ยโอ้โหไปส้มนะครับถ้าซื้อซื้อส้มไปเลยนะนะครับเพราะว่าเวลาเทเนี่ยมันจะปลดล็อกค่าด้วยนะล็อกค่าพลังของเราอีกนะครับอืม ส่วนตัวอื่นนะในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้ามีก็น่าจะเป็น นี่ครับวินนี่ร่างนี้ถูกด้วยนะแล้วก็จีครับผม เจ็ดล้านนะฮะถ้าอยากได้ปีกราคาถูกจริงๆเลยก็ร่างนี้ครับผมนะ ผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะน่าจะเคยเล่นกันนะสำหรับร่างนี้นะครับเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ค่าพลัง สี่ดาวครึ่งนะครับถ้า skill ห้าดาวนะตัวนี้แล้วก็มีเรียกว่ายกบอลข้ามหัวนะเท้าสี่ห้านะครับเล่นได้เลยนะถ้าเกิดแบบงบไม่เยอะมากนะครับเป็นแบบเพิ่งเล่นใหม่เริ่มทำทีมตัวนี้ได้ครับใช้ตัวนี้ไปก่อนได้ครับผม เนาะ น่าจะประมาณนี้นะปีกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะอันนี้ที่ผมพูดพูดเนี่ยรวมๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแนว head to head นะถ้า manager นะครับ manager ยิงดีๆเนี่ย manager จะมีนี่ครับจิโนร่ายิงดีนะอองลีดีครับผมสองตัวนี้เอ็มบัปเป้ก็ดีสามตัวนะครับแล้วก็อองลีล่างนี้ก็ยิงดีนะซอนล่างนี้ยิงบ้างนะแต่ไม่ได้ถึงกับยิงดีมากนะครับในส่วนของเมเน่นะ เนี่ยถ้าเมเน่ค่อนข้างเชียร์พวก เมเน่พวกตัว โอ อาร์ เยอะค่อนข้างได้เปรียบนะครับอืมเนี่ยตัวพวกนี้ค่อนข้างได้เปรียบนะครับแต่ถ้าเอาไปเล่นเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับก็ตามที่แนะนำเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าตั้งแต่ผมเคยใช้มานะก่อนที่ผมจะเริ่มเล่นเกมนี้เนาะ ผมใช้เนี่ย นะครับในส่วนของปีกนะคือเล่นปีกจริงๆอ่ะเล่นปีกเลี้ยงมาเปิดเลี้ยงมา ยิงบ้างนะก็จะมีวินนี่ที่เคยใช้มาเลยนะ วินนี่นะครับวินนี่แล้วก็ราฟาเอลเรอัลนะขยับค่อยๆขยับราคาขึ้นมาเนาะนะครับแล้วก็ไปซอนซอนล่างนี้ก็ดีนะซอนล่างนี้ก็ไม่แพงนะครับเนี่ย ประมาณสามสิบเก้าล้านนะครับเนี่ยหกสิบสามแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อเนี่ย หกสิบสามอะผมว่าคุณเพิ่มงบเนี่ยมาซื้อซอนล่างนี้ดีกว่าเนี่ยนะซอนล่างนี้เม็ดแดงเนี่ย แปดสิบห้าอีกหน่อยหนึ่งเออนะก็คือดีเลยอะนะครับเล่นได้สองตำแหน่งเลยเดี๋ยวเผื่อวันไหนเบื่อไงเผื่อวันไหนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเบื่อในการเล่นแผน สี่ สาม สาม นะครับอยากเอาไปเล่นเอ่อ สี่ เอ่อแผน narrow ทุกคนนะ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow นะครับเอาตัวนี้ไปยืนหน้าก็ได้เนาะมันก็คุ้มดู คุ้มดีนะเนี่ยพวกตัวพวกเนี้ยนะคุ้มนะครับเอาไปยืนแล้วไปเล่นหน้าได้นะครับอืม นะก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับในส่วนของเรื่องการเลือกปีกเนาะ แอล ดับเบิลยู นะครับก็เพื่อนๆเล่นตัวไหนเข้ามือเล่นตัวไหนนะครับแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับส่วนถ้ามีงบเนี่ย จริงๆนะอยากได้ปีกดีๆนะผมว่าเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มนะจีโนร่านะครับอืมคุ้มจริงเล่น เอส ที ได้เลย นะเล่นง่ายด้วยนะตัวมันเล่นง่าย skill play ไม่ต้องเยอะครับถ้าเป็นตัวพวกนี้อาจจะต้องใช้ skill play นิดนึงอาจจะต้องต่อเก่งๆนิดนึงนะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจกับบูชแนลด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ